I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
ก็สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ 7K2 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Zata นะ กดกับ carry กล้อง Getsrch carry กล้องเล่น snipe พี่เกตเล่นซินิเทียป่าให้นะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนาน เข้าขวากันเลย ต่อได้ต่อต่อได้ต่อ ก็หลังจากลงเล่นแต่ roam นะวันนี้จะมาเล่น mage ให้ดูบ้างนะ <laughs> เล่นแต่ roam COV อันนี้ก็เล่น rank นะ กด3นะครับ เรารีบเคลียร์กลางนะ Zata ต้องหาสี่ไว้ให้ไวที่สุดนะ ตัวมันสี่ละกงมาก็เคลียร์ไปเคลียร์ไปไปตัดตัวเล็กโอ้ยงัดเหรอเอาเหรอ ต่อเจ็บนะเนี่ย ตีธรรมดาตีธรรมดาก็แรงนะ passive skill ตีครั้งที่3แรงมาก นี่เราพอมันเจ็บนะเราก็ต่อตัวเล็กได้ตัวเอาตัวเล็กมานะตัดป่ามันให้มากที่สุดอะ เขาไม่ยอมว่ะ ไม่ยอมก็เจ็บนะ จะว้าบอจะว้าบอ เดี๋ยวรอพี่เกณฑ์มาแท็กกลางเลยนะ รอไปเคลียร์สวย ก็ขึ้นไปป่วนนะป่วนป่ามัน อย่าให้ป่ามันฟาร์มสบาย ไปดูดเวลบน ป่ามันน่าจะตีแดงอยู่นะ แอบไว้นะดักตอดเราก็ดักตอดไปเรื่อยตัวเราแรงมาก โอ้ยหลบไม่ทันเดินโง่ skill ตอดไปกลับไปกลาง ต้องหาสี่ก่อนหาสี่ก่อน กลับไปเอากลางก่อน ทำอะไรไม่ค่อยได้นะตอนเนี้ยยังไม่สี่ Zata ไม่สี่ทำอะไรไม่ค่อยได้ อันนี้พี่เกตได้น่าจะได้มังกรเล็กฟรีแล้วนะเราก็ขึ้นมาเล่นบนเลย แต่ถ้าเกิดป่ามันอยู่ล่างเราก็ต้องลงไปช่วยพี่เกตเอามังกรเล็ก ผมจะเอาไอ้เป็นหน้ากากก่อนนะแบบแรงจะเกาะแรงก่อนเลย รอเว็บกลาง รอสี่อะรอสี่รอผงาดเลยอะ เคลียร์ไว้ มันเปิดมังกรว่ะ ไว้ตีได้นะถ้าได้มังกรผมน่าจะสี่นะ สวยผมสี่รอหาจังหวะหาจังหวะ เอ้างานผมสวยดิมาดิงานต่อ มาสี่สแต็กโชว์ไว้ โอ้ไม่ตายหมดเลยเกือบตาย สวยได้อยู่เพื่อน สวยหมดตี้ อย่างแรงเลยฮะพอสี่ปุ๊บแรงมากพาเพื่อนได้สบาย เนี่ยเราก็ต้องรีบไปเคลียร์กลางเนี่ยผม ulti มาปุ๊บผมจะรีบวิ่งหา gank เลยนะ จะแบบ gank รัวๆ gank รัวๆวันเดอร์ห้าวอ๋อวันเดอร์ห้าว เคลียร์กลางกัน ต้องรีว่ะเลื่อนมานานไม่พอไปเรียน ออกอาโกนี่นะชิ้นต่อไปผม มันมีวันเดอร์ถึกกับบาวดัม
I will finish what I start.
จริง Zata เกมนำนี่โกงมากนะรวยรวยมากเลย ได้ป้อมล่างตั้งแต่3 นาทีอะ <laughs> ไวมาก โดนได้ไปช็อตเดียว เพื่อนเราด้วย สวย ป่ามันไม่มีแดงนะเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปฟาร์มแดงเรารีบลงไปทำล่างเลย ไงป่ามันก็ต้องไปฟาร์ม buff แดง ได้นะเนี่ยเราปิดหลังป้อมได้นะโจมตีเพื่อนโจมตี อย่าให้มันหนีไปเราสาม stack ไป ต้องรีบใส่รีบใส่รีบ burn รีบใส่ สวย กลับมากลาง ถือว่าเกมไหลนะอย่างนี้ไหลมากรอ ulti ผมมี ulti ผมก็จะเดิน gank ต่อเลยแบบไม่ถ้ามี ulti ผมจะไม่ค่อยฟาร์มอะจะเดินไล่ gank โอ้ยเราคีร่าเหยียบ มาดิมาดิเหยียบอ่ะมาดิเจ็บเหมือนกันนะเจ็บกว่านะ ไป ดูดมังกรเล็กพิเคตดีกว่า ดักเผื่อมันเดินหลงเผื่อมันเดินหลงเผื่อมันเดินหลงเอ้ยหลงมาจริงนะมาดิมาดิ เกือบตายสองสวย แรงจัดจัด เนี่ยอันติมันแรงมากนะโกงมากเลย Zata เพื่อนเราสบายโอ้ยวันเดอร์ครึ่งหลอด แรงมาก เกมนำนี่แบบโหตัวโกงเลย504ละ เนี่ยเรามี ulti แล้วนะแต่ผมเชียงกลางเสร็จผมจะไปหาไล่ดักแล้วนะ ไปดักดีกว่า ตอนนี้ combo ตัวอะไรก็ตายนะแทงก็ตายตอนเนี้ย มันเห็นปะวะเนี่ย มันน่าจะเห็นผมนะ เห็นว่า ไม่ได้เอาการกว่า เอาการก็ไม่มีคลิป มาดิมาดิใส่เลยใส่เลยใส่เลย สวยเพื่อน เอ้ยหนีหนีหนี ไม่มีฟิกน่าจะแตกช็อตนี้ 6-0 5 นาที <laughs> ไวมาก ulti อ่ะ19 วิ ตีป้อมตีป้อมรอรอรอตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้รอ ulti อย่างเดียว มาดี เมียนติแล้ว ใส่เลยเมียนติก็ใส่เลยโอ้ยโดนผลัก โอ้โดนดันนอดเก็บ5 stack เลย รีแลกแม่งผลักผมตกเครื่อง เฮ้ยฟิกใส่เลยเพื่อนใจเย็น เอามากันเอามันดึงระยะดึงระยะ รีก่อนดีกว่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดักสลิมมันติผมมี อุ้ยไม่ได้อุ้ยเกือบถ้ามันเดอร์เขียวผมโดนผมน่าจะตาย ออกตัดเลือดนะชิ้นต่อไปผมออกตัดเลือดตัดเลือดดีนะได้ทั้ง cooldown ได้ทั้งแรง ไปไหนดี หาวิ่งแก๊งวิ่งดักเดี๋ยวมุมหามุมกันหามุม <laughs> ให้เพื่อนดักอยู่ไปช่วยเพื่อนแล้ว เราเคลียร์กลางกันดีกว่าเอารวยเอารวยเอารวยเฮ้ยโอ้ยเจสลิม เคลียร์กลางเคลียร์กลางเงินนำยิ่งนำยิ่งโหด เอาไปเล่นกับเพื่อน เฮ้ยเกตเล่นให้ ก็ต้องรอหาจังหวะเข้าสวยๆนะถ้าเราเข้าไปวุฒนี่เราตายเองเลยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนข้างบนวะ solo queue ไปดี solo queue ไปดี รอจังหวะสวยๆเราค่อยบินนะ ยังเนี่ยมุมเนี้ยบิน ใส่สี่แตกสามตัวตายหมด โอ้ยอย่างแรง มาดีมาดี โอ้จบเลยปะเนี่ยไฟเดียว7 นาที น่าจะจบเลยนะทุกคน <laughs> เกมไวมาก Zata ต้นเกมได้คิวได้คิวได้ป้อมเงินนำ ตัวโกงมาก จบไว ดู damage เราดีกว่าเท่าไหร่ ที่หนึ่ง MVP แรงก็เพิ่งรีมานะ กดเลยมัน damage โหย damage 36อย่างแรง ก็ ขอบคุณ คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ช่อง 7K2 ครับผม นี่ damage 36อย่างฉีก